หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขเมื่อเรื่องทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะปรบมือพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายกระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขเมื่อลืมทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเรากระทืบเท้าพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังสบายจะใส่เอวพลัน หากว่าเรากำลังมีสุขเมื่อลืมทุกข์ได้ทุกสิ่งมัวประวิงอะไรกันเราจะใส่เอวพลัน
สวัสดีค่ะเด็กๆทุกคนวันนี้ก็กลับมาพบกับคุณครูโบอีกครั้งนะคะในวันนี้เราจะมาอยู่ในหน่วยการเรียนรู้ที่ 3 ครอบครัวของฉันเรื่องพ่อแม่ของฉันเหมือนเดิมค่ะวันนี้นะคะคุณครูจะพาเด็กๆเรียนรู้เกี่ยวกับกิจกรรมที่ทำร่วมกันภายในครอบครัวนะคะโดยวันนี้นะคะครูโบก็มีกิจกรรมมาฝากเด็กๆทั้งหมด 4 กิจกรรมนะคะเราไปดูกิจกรรมแรกกันเลยค่ะเด็กๆเห็นอะไรในภาพคะ เป็นการเล่านิทานใช่ไหมคะไม่ว่าจะเป็นคุณพ่อหรือคุณแม่นะคะก็สามารถเล่านิทานให้เด็กๆฟังได้นะคะเพื่อที่เด็กๆนะคะจะได้มีความคิดสร้างสรรค์จินตนาการนะคะหรือคุณพ่อคุณแม่อาจจะถามตอบกับเด็กๆเกี่ยวกับตัวละครในนิทานนะคะเพื่อที่เด็กๆนะคะจะได้มีกระบวนการทักษะในด้านของด้านความคิดนะคะ เราไปดูกิจกรรมที่2ค่ะ คือการชวนทำงานบ้าน เด็กๆเห็นอะไรในภาพบ้างคะมีอะไรบ้างนะคะเด็กๆอาจจะช่วยคุณพ่อคุณแม่ทำกับข้าวที่ง่ายๆนะคะอย่างเช่น เจียวไข่นะคะช่วยตีไข่ช่วย ตอกไข่อะไรประมาณนี้นะคะหรือว่าจะช่วยทำงานบ้านง่ายๆล้างจานถูบ้านนะคะเป็นสิ่งที่เด็กๆสามารถทำได้นะคะเพื่อจะได้ใช้เวลานะคะอยู่กับครอบครัวแล้วก็เพิ่มความสัมพันธ์ให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะเด็กๆก็จะได้ฝึกในการช่วยเหลือตัวเองช่วยเหลือคุณพ่อคุณแม่ด้วยนะคะต่อไปกิจกรรมที่3ค่ะ กิจกรรมที่3คือกิจกรรมเสริมพัฒนาการเด็กๆเห็นอะไรในรูปภาพคะ คุณพ่อคุณแม่อาจจะชวนเด็กๆนะคะเล่นเกมนะคะประดิษฐ์สิ่งของต่างๆหรือการระบายสีรูปภาพนะคะหรืออาจจะเป็นการปลูกต้นไม้นะคะเพื่อเสริมสร้างพัฒนาการของเด็กๆนะคะต่อไปกิจกรรมที่4ค่ะ เห็นอะไรคะเด็กๆเห็นอะไรในภาพคะนั่นก็คือการบอกรักนั่นเองการบอกรักก็บอกรักด้วยคำพูดหรือจะบอกรักด้วยภาษากายทางด้านคำพูดก็คือเด็กๆสามารถบอกรักคุณพ่อคุณแม่โดยบอกว่าหนูรักคุณพ่อนะคะหนูรักคุณแม่นะคะหรือจะเป็นเด็กผู้ชายหนูรักคุณพ่อนะครับหนูรักคุณแม่นะครับอันนี้คือเป็นคำพูดที่เราสามารถพูดบอกรักคุณพ่อคุณแม่ได้ทุกวันนะคะส่วนภาษากายนะคะภาษากายคืออะไรโดยการกอดคุณพ่อคุณแม่นั่นเองนะคะเพื่อให้รู้ว่าเด็กๆรักคุณพ่อคุณแม่นะคะหรือจะเป็นคุณพ่อคุณแม่นะคะที่บอกรักลูกนะคะแล้วก็กอดลูกนะคะเพื่อจะได้รู้ว่าคุณพ่อคุณแม่รักลูกมากนะนะคะนี่ก็เป็นการสร้างสัมพันธ์ที่ดีนะคะในครอบครัวให้แน่นแฟ้นมากยิ่งขึ้นนะคะเป็นยังไงกันบ้างคะสำหรับกิจกรรมดีๆที่ครูโบนำมาฝากเด็กๆในวันนี้ไม่ยากเลยใช่ไหมคะเด็กๆสามารถปฏิบัติได้นะคะเพื่อเพิ่มความสัมพันธ์ที่ดีในครอบครัวนะคะทีนี้ครูโบจะพาเด็กๆไปดูใบงานกันค่ะใบงานอยู่ในหน้าที่34นะคะโดยให้เด็กๆนะคะสังเกตว่ารูปภาพใดคือรูปภาพคุณพ่อกับลูกเด็กๆดูนะคะคุณพ่อนี่เป็นผู้ชายหรือผู้หญิงคะผู้ชายใช่ไหมคะเด็กๆก็สังเกตดูนะคะว่าภาพใดเป็นภาพผู้ชายที่เป็นคุณพ่อแล้วภาพใดที่ มีลูกอยู่ด้วยนะคะก็ให้เด็กๆนะคะใช้สีขีดลงไปใน วงกลมให้ถูกต้องนะคะส่วนการบ้านอยู่ในหน้าที่40นะคะเหมือนกันเลยค่ะให้สังเกตดูว่าภาพใดเป็นภาพพ่อกับลูกนะคะเด็กๆสังเกตดูดีๆนะคะว่ามีภาพพ่อกับลูกอยู่กี่ภาพให้เด็กๆขีดลงไป ทั้งสองภาพเลยนะคะ เมื่อเด็กๆเห็นแล้วก็ขีดลงไปใช้สีขีดลงไปในช่องวงกลมให้ถูกต้องนะคะเมื่อเสร็จแล้วอย่าลืมส่งคุณครูโบในไลน์ส่วนตัวด้วยนะคะสำหรับคลิปนี้คุณครูก็มีกิจกรรมที่เด็กๆสามารถทำร่วมกับครอบครัวได้มาฝากเด็กๆก็อย่าลืมไปทำกิจกรรมเหล่านี้ที่คุณครูโบนำมาสอนให้เด็กๆด้วยนะคะสำหรับวันนี้คุณครูโบลาไปก่อนค่ะบ๊ายบายค่ะเด็กๆ